สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปเงินออนไลน์นะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยผมก็มียอดเงินเข้านะครับสองยอดนะวันนี้นะครับมีแคชชินแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Tap Coin นะครับยอดเงิน สองร้อย บาทนะครับ อ่ะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถอนไปตอน อ่าสองทุ่มสิบห้านะครับเงินเข้าสองทุ่มสิบแปดนะก็ถือว่าเร็วนะครับประมาณ สาม นาที สี่ นาทีนะครับในส่วนของแอปนะครับก็คือแอปนี้เลยนะครับ Tap Coin นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการถอนเนี่ยยอดขั้นต่ำตอนแรกเนี่ยมันจะถอนอ่ามี หนึ่ง บาทเนี่ยเข้ามาสมัครปุ๊บเนี่ยถอนได้เลยนะครับแต่ว่ายอด ห้าสิบ บาทแล้วก็ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขนะแต่ว่าผมแนะนำถอน สองร้อย เลยดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ติดเงื่อนไขแต่ว่า ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อย เนี่ยอาจจะเจอปัญหาค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วผมเนี่ยอ่าก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเล่นอีก ไอ ดี นึงเนี่ยเงื่อนไขผมมันไม่ผ่านนะก็เลยไม่ไม่ได้ถอนเท่าไหร่นะครับก็ถอนเฉพาะ สองร้อย อย่างเดียวนะครับบางทีมันให้เชิญเพื่อนบางทีมันให้เงื่อนไข quest ประจำวันอะไรประมาณนี้ซึ่งบางทีเนี่ยผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้ อ่ะการถอนนะครับก็เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะก็ตามที่เห็นไปนะผมถอนไปสองทุ่มสิบห้านะครับเงินเข้าสองทุ่มสิบแปดนะครับก็ใช้เวลาอยู่สามนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการหาคะแนนนะครับมันจะมีแอปนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่อาจจะมีแอปเยอะหน่อย แต่ผมเล่นตัวนี้เนี่ยถือว่าเพิ่งมานะก็ถือว่าโอเคอยู่อ่ะตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เปิดเนี่ยขออนุญาตเปิดนิดนึง ซึ่งตัวไหนที่เราเพิ่งเปิดเล่นนะครับมันจะมานับให้ตัวนี้นะถ้าเป็นครั้งแรกนะครับมันถึงจะมานับให้ ก็ประมาณนี้ในส่วนตัวอื่นที่เราเล่นไปหมดแล้วเนี่ยมันไม่นับให้นะ มันนับเฉพาะครั้งแรกนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่เล่นห้านาทีนะครับผม กดเข้าแอปอ่ะกดเข้าเกมแล้วก็กดออก ก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยก็กดเข้าไป แล้วก็กดกลับแค่นี้เองนะครับก็รอแค่ได้คะแนนเฉยๆนะ ในส่วนของการหาคะแนนนะครับหลักๆก็ได้จากการเชิญเพื่อนนะซะส่วนใหญ่เลย แล้วก็สะสมไปเรื่อยนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้หนึ่งบาทหกสิบสตางค์แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนๆเนี่ย อ่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเพื่อนๆได้หนึ่งร้อยผมได้ยี่สิบสี่นะก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม คะแนนเท่ากับ อ่า หนึ่งบาทนะ อ่ะการหาคะแนนนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ดูโฆษณามันเท่าไหร่อ่ะ
มันจะขึ้นกากบาทมานะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตกดปิดนะครับ เพราะว่าอ่า อ่าลองกดคลิกไปดูโฆษณาตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันต้องดูสี่รอบนะครับมันถึงจะได้คะแนนสองร้อยผมมองว่าไม่คุ้มผมก็เลยไม่ดูดีกว่า อ่ะผมรับเฉพาะไอตัวที่เล่นมินิห้าครั้งนะครับ อ่ะมันก็ให้ดูโฆษณาแหละ แต่ว่าเราก็ดูไป อีกอันหนึงก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับ วันหนึ่งหมุนได้ สามสิบ ครั้งนะ อ่ะดูโฆษณาประมาณ สาม ครั้งนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะหมุน อ่ะดูโฆษณาหนึ่งรอบจะเพิ่มรอบ ห้า ครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเราหมุนครบ สามสิบ รอบปุ๊บเนี่ยคะแนนเนี่ย อ่ามันก็จะหมุนเหมือนค้างนะ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นที่เน็ตของเรานะครับ แต่ว่าเราหมุนครบไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ มันจะมีกล่องที่เปิด ห้า ครั้ง สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็ ยี่สิบแปด ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะโบนัส เอ่อ ตัวนี้เนี่ย อ่ะเหมือนผมไม่ได้รับสักเท่าไหร่นะครับ ยอดไม่ถึงด้วยแหละ อันนี้เนี่ยผมก็เล่นไปเรื่อยนะ อืม ก็มีประมาณนี้ อ่า สะสมแต่ละวันนะครับ ได้ อ่า วันละบาทสองบาทก็เอา ผมเล่นไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่าหลักๆเนี่ยได้จากการเชิญเพื่อนด้วยแหละ อ่า ส่วนแอปก็เพิ่งมีมานะครับเนี่ย มันเพิ่งให้เริ่มนะครับ อันนี้เนี่ยผมเพิ่งกดเริ่ม อ่า ตัวเมื่อวานเนี่ย อ่ะ เริ่มไป สี่ วันที่แล้วนะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งกดเริ่ม เพราะว่ามันเพิ่งมาให้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดละ อ่ะ ก็กดไปแล้วก็กดปิดนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็รอเล่นไปเรื่อยอีกทีนึง ถ้ามีแอปมาใหม่เรื่อยเนี่ยผมก็จะได้เรื่อยอยู่ แต่ว่ามัน มันมามาให้หายนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค มันก็ยังจ่ายปกตินะครับสำหรับแอปนี้เนี่ย ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ อ่ะ แต่ว่าถ้าใครถอนพวก อ่า ห้าสิบบาท หนึ่งร้อย มันมีปัญหา อันนี้เนี่ยทำใจนะครับ รอถอน สองร้อย ไปทีเดียวเลย อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ หรือว่าลอง ลองถอน อ่า ห้าสิบบาทดู แต่ว่าถ้าติดเงื่อนไขจริงๆ ถ้าไม่ได้ ผมแนะนำรอ สองร้อย เลยดีกว่านะ เพราะว่า อ่า เงื่อนไขมันเปลี่ยนไปเรื่อย อันนี้เนี่ยผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันก็พอทำได้อยู่ ห้าสิบบาท อ่า เชิญเพื่อนหนึ่งคน ผมก็ อ่า ส่งลิงก์ไปให้แม่ผม ให้แม่ผมสมัครต่อผมอะไรประมาณนี้ หรือเรามีสองเครื่องเนี่ย เราก็ใช้อีกเครื่องนึงสมัครต่อเรานะครับ มันก็ได้อยู่ แต่ว่าพอเป็นเงื่อนไขไอ้เริ่ม อ่า เริ่มเล่นครั้งแรกไอ้พวกนี้เนี่ย เริ่มติดปัญหาละ ก็จะยากหน่อย อ่า ถ้ามีแอปมาเรื่อยๆก็น่าจะได้อยู่นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ